จะทำอะไรบอยเอาเงินขึ้นมานะ ขึ้นมา
มึงอะปล่อยเลย เฮ้ย
ไหนบอกว่าไม่มีเงินจ่ายค่าแผงไง
คุณนายคะ เงินนั่นน่ะเป็นเงินที่ฉันเก็บไว้จ่ายค่าแผงนั่นแหละค่ะ
เออ คุณนะครับคือว่าค่าแผงงวดเนี้ยผมขอเลื่อนไปก่อนได้ไหมครับคือผมจำเป็นต้องใช้เงินนั้นจริงๆอะครับ
จำเป็นต้องใช้เงิน หรือว่าเอาเงินไปใช้กับเรื่องไร้สาระกันแน่ ฉันคืนให้ก็ได้ แต่ว่าเธอสองคนต้องเก็บข้าวของออกจากตลาดของฉันไปซะ งั้น ฉันเก็บค่าแผงเธอแค่พันเดียวก็พอ
แต่ฉันติดค่าแผงคุณนายตั้งสามเดือนเลยนะคะ
ฉันจะเก็บเท่าไหร่มันก็เรื่องของฉัน ฉันเป็นเจ้าของตลาด
ขอบคุณมากเลยนะคะคุณแน็ก
อย่ารักเขา จนลืมรักตัวเองนะ อย่าให้ชีวิตของเธอมีค่าแค่ในสายตาของคนอื่น แต่ไม่มีค่าในสายตาของตัวเองนะ
มานี่เลย
บอย นั่นมันเงินค่าแผงนะเอาคืนมา
แล้วมันยังไงอะฮะของในแผงก็เหลือตั้งเยอะตั้งแยะวันสองวันก็ได้เงินคืนแล้วป่ะ
แต่นี่เป็นเงินเก็บก้อนสุดท้ายที่ฉันเหลือแล้วนะ ฉันขอร้องอ่ะเอาเงินคืนมาเถอะ
นั่นมันก็เรื่องของเธอ ถ้าฉันไม่ได้เงินนี้วันนี้นะเธอรู้ไหมว่าคืนนี้เธอจะโดนอะไรฮะ
อย่าทำฉันแบบนั้นเลยนะบอย ฉันขอร้องอ่ะ ฉันขอเงินคืนเถอะนะ
อย่าพูดมากได้ป่ะ นี่เงินเมียคนเป็นผัวก็ต้องขอเงินเมียป่ะวะ เรื่องมากเลยนักหนาวะ
งั้น ฉันขายของอีกสามวันฉันค่อยเอาให้ได้ไหมนะ
ไม่เว้ย เธอไม่ต้องมาปั้นน้ำตาร้องไห้เลยมันไม่ได้ผลหรอกเงินนี้มันต้องเป็นของฉันโอเค
เอามา
เงินกู เฮ้ย ตำรวจเหรอ
สร้างความวุ่นวายในตลาดฉันไม่พอ แล้วจะมาทำร้ายผู้หญิงอีก
มันก็ไม่มีอะไรมันก็แค่เรื่องผัวเมียเปล่า
มันไม่ใช่แค่เรื่องผัวเมียหรอกครับ แต่มันเป็นการกรรโชกทรัพย์ต่างหาก เรื่องของผัวเมียอย่างนั้นเหรอ ไม่ผัวที่ไหน มากระชากเงินจากมือเมียแล้วก็มาตบหน้าเมียแบบนี้ พี่แม็กครับ พามันไปโรงพักเลยครับ
จับมันไปเถอะค่ะ
นี่
โอ๊ยปล่อย
ถ้าจะร้องไห้ ก็ร้องออกมาเลยนะ
ตอนนี้ฉันไม่รู้ว่าฉันต้องรู้สึกยังไงอะค่ะ
ถ้าเกิดว่าคุณจะเศร้าอ่ะ ก็เศร้าให้พอแล้วเริ่มต้นใหม่ซะ แล้ว คุณจะเอายังไงต่อ
ถ้าฉันอยู่ที่นี่ บอยเขาต้องกลับมาแน่ค่ะ ฉันว่าฉันจะขายของให้หมด เก็บเงินได้สักก้อนหนึ่งแล้วก็ ไปตั้งตัวที่กรุงเทพอะค่ะ
เก็บนี่ไว้นะ
ฉันเก็บไว้ไม่ได้หรอกค่ะ
เราไปเถอะ ถือว่า ผมเซ้งร้านต่อคุณแล้วกัน
ขอบคุณมากนะคะคุณแน็ก
แล้วคุณก็ไปจากที่นี่ซะนะ ไปทำให้ชีวิตตัวเองดีขึ้นแล้วก็อย่าหันหลังกลับมาอีก แต่ถ้าวันไหน คุณลำบาก คุณก็เดินกลับมาหาผมนะ
ขอบคุณมากเลยค่ะ
ฮัลโหลครับ ตอนนี้ผมมารอที่ตลาดแล้วนะครับ
ขอโทษนะครับ ผมไม่เซ้งตลาดของคุณแล้วล่ะ
เดี๋ยวก่อนสิครับ ฮัลโหลครับ เราจะเอาเงินไหนมาใช้หนี้วะเนี่ย เมย ผมบอกคุณแล้วไม่ใช่เหรอ ว่าอย่ากลับมาที่นี่อีกอะ
ตอนแรกฉันก็ตั้งใจว่าจะไม่กลับมาที่นี่อีกค่ะ แต่ตอนนี้ฉันเปลี่ยนใจแล้ว เมื่อห้าปีก่อน ฉันคิดว่าตัวของฉันไม่มีคุณค่าเลยค่ะ แต่มีคนคนหนึ่งทำให้ฉันคิดได้ว่าฉันคิดผิด มีมือของคนคนหนึ่งฉุดฉันขึ้นมาให้เริ่มต้นใหม่ค่ะ วันนี้ถึงตาฉันแล้วนะคะ ที่ต้องตอบแทนคุณบ้างอะ
ผมดีใจนะ ที่คุณผ่านจุดนั้นมาได้อะ
ฉันต้องขอบคุณคุณมากกว่านะคะ ที่ทำให้ฉันผ่านจุดนั้นมาได้อะให้ฉันตอบแทนคุณบ้างนะคะคุณแน็ก
มันเยอะเกินไปหรือเปล่าอ่ะ
ไม่หรอกค่ะ
นานนานที่เราได้เจอกันหลายความ
ขอบคุณมากนะเมย
ขอบคุณเหมือนกันนะคะ
ทรงจำยังผูกพันทำให้ฉันแน่ใจว่าเธอคือคนที่รอ นานนานที่เราได้ผ่านพ้นทั้งร้ายและดีผสมกันคลุกเคล้าให้กลายเป็นรักที่แท้จริง ดังฟ้าได้สร้างเธอมาให้ฉันได้พบได้เจอคนที่พร้อมจะมอบความรักทั้งหัวใจหมดชีวิตฉันขอให้เธอแต่เพียงผู้เดียวและขอสัญญาจากนี้ทุกลมหายใจจะมีแค่เธอตลอดไปหากเหนื่อยล้าท้อ